ใช่ เออเดี๋ยวนะไหนขอดูกระเพาะหน่อยกระเพาะ อร่อยไหมครับเนี่ยอันนี้เป็นพันธุ์ที่อร่อยไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ดีค่ะ
เออราคาสุทธิเท่าไหร่ครับคุณแม่ครับ เหรอ
พ่อพ่อผมบอกมาแสนแสนสอง
เหรอแล้วแล้วคุณพ่อราคาลดลดหย่อนได้ไหมต่อรองได้ไหมผมผมขอลดต่อรองได้ไหม
มันต่อเท่าไหร่
เออถ้าถ้าผมคิดอย่างเงี้ย ถ้าถ้าผมคิดกิโลละสี่แสนห้าเนี่ยมันจะได้ประมาณแสนหนึ่ง สักแสนหนึ่งอย่างเงี้ยได้ไหม นะขอ ลองลองถามคุณพ่อนิดนึงนะคุณพ่อเป็นมือโปรเรื่องกระเพาะปลาเหรอครับ
ไม่โตครับได้จากไหน
เหรอเก่งมากเลยอ่ะ โห
หาซื้อตามเพจมันรู้ผมไม่รู้
เหรอ โหเก่งมากเลยอ่ะ อือ เหรออืมใกล้เคียงมากจริงอ่ะใกล้เคียงจริงนะขอได้ไหมบอกขอคุณพ่อได้ไหมคุณพ่อพอพอโอเคไหมมีกำไรไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เหรอ
เขาบอกขอ
นิดนึงเหรอ อืมก็ผมผมอย่างนี้ได้ไหมผมซื้อแสนหนึ่งแล้วผมเติมค่าติดต่อประสานงานสองพันให้ให้กับน้องได้ไหม นะ หนึ่งแสนกับสองพันแล้วกันนะ นะนะบอกคุณพ่อบอกคุณพ่อพ่อไปแสนหนึ่งผมสองพัน <laughs> เอาอย่างนั้นนะ ได้ได้ได้นะเอามา ปูนปูนเอารับเงินสดไปนะครับนะครับแสนหนึ่งกับสองพัน นะ อันนี้ก็บางทีเขาไปเจอที่ไหนอย่างเงี้ยแล้วเขาสงสัยอย่างเงี้ยก็ให้ส่งให้ปันปันก็ได้อย่างเงี้ยปันเขาก็อย่างเงี้ยเขาจะรู้มีความรู้นะครับเนาะก็ก็เพิ่มเติมได้มันก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆทำงานได้แล้วก็เป็นราคาที่แบบบนสุดแล้วนะครับนะมามาเอาปันปันให้เพื่อนขอบพระคุณมากนะครับ กระเพาะปลามาแล้ว
อืม
กระเพาะปลามาแล้ว
ตัวแค่นี้ได้เป็นแสน
เออเดี๋ยวนิดเดียว เจียโต้
อ่า
เจียโต้โอเค อย่างเงี้ยนะครับ กิโลหนึ่งเริ่มต้นที่สี่แสนนะครับเนาะถ้าเกิดใหญ่กว่านี้สักนิดนึงผมซื้อ
อืม
กิโลละห้าแสนนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใหญ่มากๆกิโลเป็นล้านนะครับเนาะแต่ว่าอัน้เนี้ยเมื่อสักครู่แบบเนี้ยผมสองขีดนิดหน่อยนะครับเอ่อผมซื้อกิโลละสี่แสนห้านะครับเนาะอันนี้คือประเด็นอันนี้ไม่ใช่กิมจีนะครับถ้ากิมจีเนี่ยตรงนี้มันจะไม่เป็นจุกนะครับเนาะกิมจีจะมีหนวดวิ่งเข้ามาอย่างนั้นถ้าเป็นตัวผู้นะครับมีเส้นแบบนี้นะตัวผู้มีเส้นแบบนี้ถ้าเป็นกิมจีนะ
โอ ค่ะ
ผมเริ่มต้นที่กิโลละสามสิบล้านบาทนะครับกิโลละนะสามสิบล้านบาทนะครับเนาะก็เอาเข้ามารับเงินสดกลับบ้านได้เลยนะครับเนาะ
อืม ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยนะกระเพาะปลานี้เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดละสำหรับผมนะเพราะว่าเป็นอะไรที่
ใช่
มันดูง่ายเก๋ไม่เหมือนนะครับเนาะง่ายเลยนะครับ
ค่ะ